สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องของลุงอยากเล่า นำพระสมเด็จสวยๆมาให้ชมอีกครับ วันนี้นะครับก็เป็น พิมพ์นี้เลยนะครับนะ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับนะ องค์นี้ก็จะมีความสวยงาม พิเศษตรงที่สีนะครับนะเป็นดิน แสงอรุณ เป็นดิน เจ็ดโป่ง นะครับเป็นดินเจ็ดโป่ง สีแดงนะครับ มีมวลสารสีขาวเต็มองค์ นะครับนี่นะครับให้ชมแนวนี้กันบ้าง ก็มีเส้นนะครับบังคับพิมพ์ทางซ้ายขวาเลยนะครับซุ้มก็จะโยไปทางซ้ายมือ องค์พระนะครับ ฐาน เกศทะลุซุ้มนะครับใบหู แนวออกแนวใบสีนะครับหูมีข้างเดียวประกันข้างเดียว ชายจีวร ติดตรงศอกนะครับศอกซ้าย ฐานชั้นล่างสวยงามนะครับ ฐานสวยงาม นี่นะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่สวยนะครับสวยงามเป็นสีแดง มวลสารก็จะมี มวลสารสีขาวนะครับเป็น หินสีขาวแล้วมีตะไบ เป็นผงตะไบ สี เหลืองๆนะครับ นะ ทรงพิมพ์สวยงามนะครับ ชมด้านหลัง นี่เลยด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ หลังลาย กับหมากนะหลายคนก็บอกลายกับหมากคนก็เรียกหลังกระดาน เป็นลายนะครับเป็นหลังเป็นลายลายเป็นริ้วๆคลื่นๆมวลสารสีขาว เด่นชัดนะพิมพ์นี้นะครับ มวลสารจะเป็นสีขาว เอามาชมสเต็ปใกล้ๆกันอีกนิดนึง นะครับ ชมสเต็ปใกล้ๆกัน นี่นะครับสเต็ปใกล้ๆองค์นี้ก็จะมี นะครับ แร่ดอกมะขามเยอะขึ้นเยอะนะครับขึ้นแล้วก็แห้งเป็นจุดๆซึ่งแม่เหล็กจะดูดแรงนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ สายมูสายพุทธคุณสาย อนุรักษ์เราก็จะเป็นแนวนี้นะครับนะจับพลัง เช็คพลังพระที่เป็นสีสี พลังจะแรงมากนะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็น เบญจสิรินะครับ 5-6 สีเนี่ย5สีเนี่ย เบญจคือ5สี หรือว่าถ้ามีสีดำก็เรียกเนื้อก้นครก นะครับ พลังจะสูงมากนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมครับแร่ดอกมะขามจะขึ้นเป็นจุดๆสีแดงๆ คล้ายๆน้ำหมากนะครับ แล้วก็แห้งออกไป ขึ้นเป็นตุ่มๆสีแดงๆเหลืองๆขึ้นมานะครับ เหมือนน้ำหมากแล้วก็แห้งลงไป นะครับหลายอาจารย์ก็บอกเป็นแร่ดอกมะขามนะครับ ฐานเขาจะสวยงามเห็นไหมครับฐานสี ข้างหลัง นี่ครับแร่ดอกมะขาม ขึ้น แล้วก็แห้งสีแดงๆจะมีตะไบนะครับผงตะไบสีเหลืองนะครับ มวลสารสีขาวเป็นหลัก นะครับมวลสารสีขาวจะเป็นหลัก แล้วก็สีแดงนี่เป็น เนื้อดินหลักเลยนะครับเนื้อมวลสารหลัก แล้วก็มีสี ขาวๆเป็นมวลสารซึ่ง เต็มองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมสเต็ป ใกล้ๆนะครับลองเจาะดูนะครับ หลายคนก็ อยากจะชมแบบ จับต้องได้ใกล้ๆเลยแบบจ่อๆเลยนะครับแบบจัด เนื้อดูจัดๆเลย นี่นะครับ ตรงหน้าอก คอนะครับ มีเส้นนะครับที่เส้นแตกลึกนะครับ แตกลึกแล้วก็มีคราบขึ้นมา จะดู เหมือนแบบ ตื้นเขินนะครับเหมือนลำคลองแล้วมี ความตื้นเขินนะครับนี่นะครับมวลสารที่ พระพักตร์นะครับหรือใบหน้าของหลวงพ่อ นะครับ เกศทะลุซุ้ม นะนี่มาไล่ซุ้มกันดู นะครับนี่ซุ้มก็จะมีมวลสารเด่นขึ้นมา ในช่วงตรงซุ้มตรงหน้าอกตรงพระพักตร์ของหลวงพ่อนะครับก็จะมี ความชัดเจนของเนื้อหา ซึ่งเป็นจุดสัมผัสนะครับ จุดสัมผัสจุดที่ไม่สัมผัสที่อยู่ในร่อง ก็จะไม่เข้มอย่างนี้นะครับ ก็จะมี คราบแคลไซต์เกาะอยู่ อย่างนี้ไล่ซุ้มลงมาเนี่ยนะครับเนี่ยมวลสารหลัก ที่เห็นชัดๆเลยก็คือสีขาว แล้วก็มีผงตะไบนะครับ สีอื่นๆก็มีนะครับเพียงแต่ว่าเป็นจุดเล็กๆเขาไม่ชิ้นใหญ่ แต่ชิ้นใหญ่ๆเราก็จะเห็นเป็นหลักเลยก็คือสีขาว ซุ้มเห็นไหมครับซุ้มตรงมุมนี่ขาดเลย นะครับเนี่ยขาดเลยเอาลองขยายดู นี่นะครับ ความสวยงาม ตรงนี้จะให้ดูแร่ดอกมะขาม ซึ่งอยู่ในซอกนะครับ แล้วก็ที่ขึ้นใหม่ๆก็ยังไม่ยุบตัวลงไปก็จะเป็น ตุ่มๆสีแดงๆนะครับ เดี๋ยว โดนอากาศเขาก็จะยุบ แล้วก็ไปเกาะอยู่ที่พื้นผิวนะครับ เป็นสนิมแดง นี่เขาเรียกว่าแร่ดอกมะขามอันนี้ครับนี่กำลัง อันนี้เพิ่งเดือดขึ้นมาเป็นตุ่มๆสีแดงนะครับ เขาเรียกว่าแร่ดอกมะขาม เป็นแร่ ที่หลายอาจารย์นะครับ บอกว่าเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราก็เอามาให้ชมกันนะครับ ฐานชั้นล่าง ดูนะครับพื้นผิวนะครับ ความแตกลาน มวลสารยุบย่นลงไป นี่นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น เนื้อสีแดง สวยงามนะครับสำหรับใครที่จะโลกกับสีแดง สีแดงเป็นสี ที่มีพลังมีอำนาจนะครับนะ หลายท่านที่เป็น ข้าราชการ เป็นหัวหน้าคนนะครับ ก็จะคล้องสีนี้นะครับ นี่นะครับเราดูแร่ดอกมะขาม แร่ดอกมะขามกัน นี่นะครับ นี่ก็จุดที่กำลัง เดือดขึ้นมานะครับ ยังไม่แห้งนะเป็นตุ่มๆสีแดงๆแล้วก็มวลสารที่เป็นผงตะไบ สีทองทองสีเหลืองๆนี่นะครับ เป็นตะไบ เป็นทองฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนี่นะครับ อันนี้ช่วง หัวเข่าหลวงพ่ออยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เราจะเห็นชายจีวร ตรงข้อศอกนะครับ ก็ติดหัวเข่าอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับ เป็นเส้นเล็กๆสวยงาม คมชัดนะครับ บางองค์ก็จะติดลางๆนะครับ แต่องค์นี้ติดชัด ปลายเท้าหลวงพ่อมาจรดอยู่ หน้าแข้งฝั่งนี้นะครับนะนี่สวยงาม มือประสานกัน หลักแร้นะครับนี่ดูตรงนี้ ช่วงหัวไหล่หลวงพ่อนะครับ ไหล่นี่แทบขาดเลย นะครับคอดกิ่วยุบย่น นะครับ แล้วก็ในซอกก็มีแคนไซต์ขึ้น แล้วก็มี แร่ดอกมะขามขึ้น ประปรายครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะ นี่พื้นผิว ตรงนี้ก็จะเป็น มวลสาร หลากหลายนะครับนะซึ่ง จะมีสีขาวนะครับสีขาวแล้วก็เป็น ผงตะไบ มีสีเทาสีดำแล้วก็มีมวลสารสีแดงซึ่งเป็น ดินกำแพงนะครับ และมวลสารหลักก็เป็นเนื้อสีแดงอยู่แล้วนะครับ เอาชมด้านหลังกันอีกนิดหนึ่ง นี่นะครับเนื้อด้านหลัง จัดจ้านสวยงามนะครับ เราสังเกตนะครับพระที่เก่าเนื้อเขาจะยุบย่นเหมือนหนังช้าง นะครับถ้าเป็นริ้วรอยเป็นลายกระดานแบบนี้ก็ยิ่งสวยงาม จะมีหลุมมีบ่อมี ร่องรอยเหมือน นี่นะครับเนื้อข้างในเขาจะเป็น แบบตรงมุมนี้นะครับแล้วข้างซ้ายมือเราก็จะเป็นคราบแคลไซต์ที่ขึ้นมาปกคลุมเนื้ออีกทีหนึ่ง มีการยุบย่น นะครับเนี่ยในซอกในร่องเนี่ยนะครับ เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาตินะครับ การยุบย่นแล้วก็ สึกกร่อนโดยธรรมชาตินะครับมันจะสร้างยากนะครับทำยาก ทำให้เป็นแบบนี้ยากนะครับต้องอาศัยกาลเวลาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราดูพระเก่า ก็ต้องดูแบบนี้นะครับดูแบบนี้ แล้วลองเอาพระใหม่ๆมาชนกันดูได้นะครับพระใหม่เนื้อก็จะเรียบๆไม่มียุบย่นแบบนี้ไม่มีคราบแคลไซต์ขึ้น จับแบบนี้นะครับนี่นะครับแคลไซต์จับเป็นชุดๆเป็นกลุ่มๆตามซอกตามร่องนะครับนี่เขาเรียกว่ากลุ่มของแคลไซต์ ขึ้นมาแข็งเป็นหินเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ แข็งเป็นหินเลย นะครับตามร่องตาม ใกล้ๆขอบนะครับซึ่งมันจะแยกได้เพราะว่า เส้นขอบข้างก็จะมีสีแดงเห็นไหมครับแดงเข้มๆแล้วขาวๆขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นคราบแคลไซต์นะครับ ที่ขึ้นมาต้องอาศัยกาลเวลาเท่านั้นนะครับนี่ กลุ่มนี้จะเป็นแร่ดอกมะขาม แล้วก็ผงตะไบนะครับ แล้วก็เป็นหินสีขาว มวลสารชุดนี้ก็จะเป็น สีแดงเป็น เนื้อหลักนะครับ สีแดงเป็นเนื้อหลักแล้วก็มา หินสีขาวแล้วก็มา ผงตะไบนะครับ แร่ดอกมะขาม ที่จะแยกได้ประมาณนี้นะครับ เรามาชม ตรง นี้นะครับเป็นจุด พลิกเราให้มองความแตกต่างของมวลสารและเนื้อหาแคลไซต์ขึ้นนะครับนะก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับ หากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์ กดติดตามจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับจะหาพระสวยมาให้ชมอีกนะครับสวัสดีครับ